ตัวละ
อ๋อ วันนี้เรามาซื้อเป็ดเจ้าเดิม คุณเจ๊มารีอ่ะ จากราคาสองร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ขึ้นไปสองร้อยสี่สิบบาทแล้ว ดูสิ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นด้วยของผมด้วย
ไม่ใช่ คลิปแรกสองร้อย
อ่าใช่ร้อยแปดสิบกับสองร้อย สองร้อยยี่สิบ มาอีกทริปหนึ่ง
อ่าฮะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สองร้อยสี่สิบเลย
ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่
เอ่อถ้าลูกค้ามาซื้อนะครับก็พูดกับแม่ค้าคนสวยเราเนี่ย คนงามคนหล่อ เขาจะลดให้ตัวละสิบบาท
โอ้ เอาอย่างนั้นเลยนะ
ก็เชิญเลยครับ ก็น่ากินอยู่ฮะ ก็ดีกว่าไปซื้อที่เยาวราชก็สามสี่ร้อยอันนี้ไม่สับ อันนี้ไม่สับ แล้ว แล้วแล้วแล้วพะโล้ไอ้เป็ดพะโล้ดีไหม
เขารู้ก็ให้ราคาเดียวกันเลย
ไม่ดีไหม
เอ้าดีสิถามคนขายเนาะ
เหรอใหม่ไหมใหม่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ใหม่ไม่ได้นะเดี๋ยวเจ้าเอาไปกินแล้วท้องเสีย
ใหม่แล้วสุก
เฮ้ยตายแล้วเงินมาเปล่าวะมีเงินมาเปล่าวะ
โอ้
อ่าแล้ววะ อ่าพะโล้พะโล้สองอ่ะเป็ดเป็ดตัวนี้สองใช่ไหม อันนั้นไม่สับใช่ไหม
อันนั้นไม่สับหนึ่ง
เอออันนี้สอง
อันนี้สองสับไหมคะ
ไม่เอ่อสับไหมหรือเอาตัวเดียวพอ
ตัวเดียวพอตัวเดียวพอสับไหม
เอาตัวเดียวพอ อันนี้ไม่สับ สวยไหมสวยไหม
สวยสวยด้วยไม่เหนียวจริง
ไม่เหนียวนะ
ปากมันไม่สวยอ่ะ
เรือไปไหว้ป่ะคะ
เออพอปากมันมันเปื่อยเหรอ
เอาปากดีใช่ไหม
อ่าไปไหว้เจ้าไหว้
อ๋อเรียกไปไหว้นะ
ป้าเราเออ
โอเค
เดี๋ยวเจ้าเจ้ากินเข้าไปท้องเสียอ่าโอเค ดีไหมดีนะ
ดีค่ะ เครื่องในแถมให้นะ
นะ
เครื่องในแถมให้เอาไป
ใจดีด้วย
โอ้
ไหว้แถมให้
เนี่ยเนี่ยโชคดีโชคดี เวลามาซื้อนะก็พูดกับ คนขายนะครับ ใจดี นี่ครับร้านนี้ครับ อ่านี่ทริปที่สองนะครับทริปแรกคนดูก็ สองหมื่นกว่า ตอนนี้ก็ไม่ต้องเอามากนะกดไลค์และติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ